มาตรา 42 ถ้าคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในคดีที่ค้างพิจารณาอยู่ในศาลใด อยู่ในศาลได้มรณะเสียก่อนศาลพิพากษาคดี ให้ศาลเลื่อนการนั่งพิจารณาคดีไปจนกว่าทายาทของผู้มรณะ หรือผู้จัดการทรัพย์มรดกของผู้มรณะ หรือบุคคลอื่นใดที่ปกครองทรัพย์มรดกไว้ จะได้เข้ามาเป็นคู่ความแทนผู้มรณะ แทนที่ผู้มรณะ โดยมีคำขอเข้ามาเองหรือโดยหมายเรียก หรือโดยที่ศาลหมายเรียกให้เข้ามาเนื่องจากคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคำขอฝ่ายเดียว คำขอเช่นว่านั้น จะต้องยื่นภายในกำหนด1 ปี นับแต่วันที่คู่ความ ฝ่ายนั้นมรณะ วรรคสองถ้าไม่มีคำขอของบุคคลดังกล่าวมาแล้ว หรือไม่มีคำขอของคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งภายใน เวลาที่กำหนดไว้ให้ศาลมีคำสั่งจำหน่ายคดีเรื่องนั้นเสียจากสารระบบความ มาตรา 43 ถ้าทายาทของผู้มรณะหรือผู้จัดการ ทรัพย์มรดกของผู้มรณะหรือบุคคลอื่นใดที่ปกครองรักษา ทรัพย์มรดกประสงค์จะเข้ามาเป็นคู่ความแทนก็ให้ยื่นคำขอโดยทำเป็นคำร้องยื่นต่อศาลเพื่อการนั้น วรรคสองเนี่ย จะให้เข้าหรือไม่เข้านี่เป็นอำนาจดุลพินิจของศาล แต่คู่ความนั้นน่ะจะต้องแสดงพยานหลักฐานสนับสนุนคำขอของตน มาตรา 44 เนี่ย คำสั่งให้หมายเรียกบุคคลใดเข้ามาแทนผู้มรณะ จะต้องกำหนดระยะเวลาพอสมควรเพื่อให้บุคคลนั้นมีโอกาสคัดค้าน วรรคสามถ้าบุคคลที่ถูกศาลหมายเรียกนั้นยินยอมที่จะเข้ามาเป็นคู่ความแทนผู้มรณะให้ศาลจดรายงานพิสดาร ไว้และดำเนินคดีต่อไป วรรคสี่ถ้าบุคคลนั้นไม่ยินยอมหรือไม่มาศาลให้ศาลทำการไต่สวนตามที่ศาลเห็นสมควร มาตรา 45 นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้แทนโดยชอบธรรม มรณะ วรรคสองนี่คือทนาย คู่ความมรณะ